สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญเสมามหาสิทธิโชคครับปี 2564 นะครับรูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญเสมาพิมพ์ครึ่งองค์ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมด้านหลังก็เป็นยันพุทธซ้อนแล้วก็มีไก่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างรุ่นต่างๆนี่ผมมีตัวอย่างก็จะเป็นตัวแจกในพิธีเลยนะครับส่วนรายการจัดสร้างต่างๆเนี่ยจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่159ลังนะครับ กับเหรียญมหาสิทธิโชคนะนี่ครับเป็นตัวอย่างเหรียญต่างๆนะ ตัวอย่างเหรียญต่างๆก็จะมีทางเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาแดงลงยาฟ้าเห็นไหมครับ แล้วก็มีพวก masterpiece ลงยาหน้าหลังก็จะเป็น เนื้อเงินนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนวะ ลงยาหน้าหลังเช่นเดียวกันนี่ครับลงยาเขียวเนื้อปากก้า ลงยาลายพรางเห็นไหมครับ เนื้อปากก้าซาตินลงยาขอบแดงเขียวเห็นไหมครับ แล้วก็เนื้อ อัปปาก้าซาตินลงยาแดงฟ้าโอ้โห นี่ครับมีมากมายหลากหลายเนื้อนะจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่159ลังนี่ครับ ถ้าเป็นเนื้อทองประธานก็จะเป็นลงยาขอบอย่างเดียวนะครับอย่างนั้นลงยาขอบลงยาจีวรนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองประธานลงยาลายธงชาติด้วยนะครับ แล้วมีเนื้อทองประธานลงยา เขียวฟ้านะครับน้ำเงินนะครับ ลงยาลายธงชาติก็มีเนื้อทองแดงซาตินด้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้ออื่นๆ 3K ก็มีเห็นไหมครับนี่ 3K นะครับนี่แต่ละเนื้อเนาะแล้วมีพวก 3K ลงยาแดง นะครับนี่ 2K ก็มีนะครับแล้วก็จะมีพวก อื่นๆก็จะเป็นพวก 2K นะครับ กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินลงยาลายธงชาติต่างๆนะครับนี่ แล้วก็มีรายการนี่ เป็นรายการจองต่างๆก็มีพวกลงยาแดงเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนี่ มาหลังต่างๆเนี่ยนะครับนี่เป็นรายการจองนะ ครับมีพวกทองประธาน แถมยกลังก็เป็นเนื้อปากก้าเนื้อทองประธานซาตินต่างๆนะครับ แล้วมีพวกแจกศูนย์จองก็จะเป็นอาบาก้าซาตินหน้ากากทองประธาน นะครับ อุปถัมภ์ก็จะเป็นเนื้อนวะลงยาลายธงชาติวันนี้ผมมีตัวอย่างนี่เลยครับนี่ครับเหรียญแจกในเวทีครับเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงเขียว ม่วงน้ำเงินนะครับลงยาจีวรนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับกล่องรายการแถมก็จะเป็นพื้นกล่องสีฟ้าใสอย่างนี้นะครับเอ้ยสีชมพูนะครับสีชมพูกล่องใสนะครับนี่เขียนชื่อรุ่นว่ามหาชิตธิโชคปี 2564นะครับ สำหรับรุ่นนี้มาดูลงยาแดงก่อน รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ แต่พิมพ์ก็ชัดลงยาสวยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อกะไหลเงินลงยาจีวรพื้นแดง สุมฟ้าขอบ แดงน้ำเงินนะครับ ความคมชัดของหลวงพ่อก็โอเคครับนี่ ด้านหลังก็ตอกกองงอชัดเจนนะครับ มีเลขโค้ด run number นะครับ นี่ปี 2564 นะครับ เป็นไก่นี่ไก่ชัดอยู่ นะครับ มาเดี๋ยววัดความกว้างของเหรียญเหรียญค่อนข้างจะ ผมว่าใหญ่อยู่นะครับเนี่ยใหญ่อยู่นะ ไม่เล็กด้วย3 เซนนะครับ ความกว้าง ความใหญ่ความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.3 เซนนะครับนี่ ใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดูนี่ครับอันนี้เป็นกระไหลเงินลงยาจีวรพื้นม่วงนะครับนี่ กองงอเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีลงยาฟ้าด้วย นี่ใครชอบสีไหนก็สามารถเช่าหาบูชาได้ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ โอ้โหนี่หมายเลข98ด้วยนะ <laughs> รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับ กับเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดรุ่นมหาสิทธิโชคนะครับ ฝากกดติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยแล้วกันครับ ใครสนใจอยากบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลย หรือว่าใครอยากให้แนะนำรุ่นไหนก็ แจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ